สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเช้านี้ มาพบพ้อกับลำไยคือเก่า ก็บ่มีหยังหลายแหล้วเนาะก็ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่า ความเป็นอยู่เพิ่นเป็นจั่งใด มื้อนี้ก็ซ้อมอีกมื้อหนึ่ง ลีซอก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งหญ้าเพิ่นขนมาแจกเนาะ ไปเอามานำเขาเจ้าสามมัด เบิ่งแหน่มันบ่เป็นตากินพอน้อยเนาะ มีแต่ต้นลำไยบ่กินเลยแล้ว ลีซอหมอก็กินจั่งซั้นแหละแต่เขาแจกของฟรีเนาะก็เลยไปเอานำเขาเจ้ามา โอ้กินหลายคัก เบิ่งเด้อหญ้าพี่น้อง หญ้าที่เพิ่นแจก สร้างได้มันสิกินเนาะ คนเขาบ่เอาก็เลยไปขนเอามานำเขาได้ สี่ห้าอันสี่ห้ามัด มาให้ลำไยกินลำไยก็กินน้อยเดียว ลีซอหมอก็กินคือว่าแหละจ้ะ อันนี้อ้อยเฮาไปตัดมาเมื่อวานนี้ก็แบ่งให้ตัวนั้นอีก นำแบ่งผู้นั้นผู้นี้แหน่ก็ได้มาให้ลำไยไว้ให้ลำไยกินเช้านี้ จักหน่อยก็สิไปตัดอีกจ้ะตัดอีกประมาณ2 มื้อคือสิหมดดอกจ้ะ อ้อยก็ได้ เอาหวัดดีสวย หวัดดีสวยอีหลาหวัดดีทักทายพี่น้อง FC เฮาผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่มีเมตตาลีซอ บ่ให้น้องต้องย่างกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ FC ใจดีสุผู้สุคน ที่สนับสนุนให้น้องได้บ่ต้องย่างไปงานสร้าง กราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อ่ะลำไยหวัดดีอีกแล้ว บ่มีเสียงแต่หมอก็หวัดดีตลอดลำไยก็ได้ เสาร์นี้ กินอิ่มกินอ้วนกินพี่คักลำไยนี่ โอ้ มวนสำลำไยนี่บ่มีดอก พบพ้อแล้วล่ะเนาะลำบากมาโดนแล้ว ลำบากกับการย่างขายกล้วยขายอ้อยอยู่นำสวนนำปางกำลังมาโควิดก็มาได้พักผ่อนพักผ่อนคักอีหลี พักผ่อนบ่มีหยังกินก็ได้พ่อแม่พี่น้องสนับสนุนเข้ามา น้องได้มีอยู่มีกิน เบิ่งเพิ่นอ้วนโอ้ยอ้วนจนบ่ อ้วนจนอีหลีเดะลำไยนี่แหมเบิ่งแหน่ เออ อ้วนจนบึกพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นอ้วนคักจนบ่มี หยังเลยพุ่นกลมไปเลยแหม ตุลุไปเลยลำไย <laughs> ความดีใจเนาะก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งคือว่าล่ะจ้า บ่ได้เอาน้องออกไปทางใดช่วงนี้ตากข้าวนำ ก็สิเอาขึ้นเล้ามื้อนี้ล่ะจ้ะข้าวก็ได้ตากได้2-3 มื้อแล้ว นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้รับชม อ้อยก็แบ่งเขาเจ้าแหน่มันก็สิได้ตัดอีก2 มื้อคือสิหมดดอกจ้าอ้อยก็ได้ เรียนนำเสนอให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้า เบิ่งลำไย ดีมือปลอนปลอนไปแล้ว หวัดดีสวย เบิ่งลำไยหวัดดีหวัดดีสวยอีก บ่มีเสียงแต่ก็หวัดดีงาม ความสะอาดสะอ้านอันดับหนึ่งเด้ลำไยนี่ ถ้าบ่ทำความสะอาดโยนอาหารไปนี่เพิ่นสิบ่ค่อยกินเด้ ต้องสะอาดเรียบร้อยจั่งให้อาหารเพิ่น เพิ่นจั่งสิกินแบบบ่เหลือ ช่วงนี้ก็ไคแหน่ได้กินฟางกินหยังแหน่เนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อต้นกล้วยเพิ่นไว้ 1,000 จ้ะ ก็สิได้ไปตัดต้นกล้วยให้เพิ่นกินอีกละ ผสมกับอ้อยที่มันเหลือประมาณ 2 มื้อ โอ้ย ลำบากย้อนหาของกินให้เพิ่นนี่แหละ อีโตนพ่อแม่พี่น้องพ้องกันต้องมาสนับสนุนเพิ่นเนาะ โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว คิดบ่ออกบอกบ่ถืกคือกัน ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องก็ได้ ถ่ายภาพนิ่งเบิ่งเพิ่นกินเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็สิไปตัดต้นกล้วยละเบิ่งแล้ว มาผสมกับอ้อยเฟืองแหน่ กินถ่าลีซอ <laughs> กินไปเรื่อยๆ ถ่ายลำไยไปให้เบิ่งเรื่อยๆ แหละ คือจั่งว่าล่ะ ช้างใหญ่จักสิเฮ็ดหยังเนาะ ถ้าว่าได้ไปซ้อมแสดงนำเขา ได้ย่างได้หยังกะนี่อยู่ นี่ก็บ่ได้ไป เพิ่นรับแค่ 160 โต ดีแล้วได้ลีซอเข้าไปนำเพิ่น เพิ่นก็ให้ไปได้โตหนึ่ง ลำไยก็เลยต้องอยู่บ้าน ถ้าผู้บ่าวลีซอ เบิ่งเพิ่นกินเด้อ เพิ่นบ่อ้วนจั่งใด กินคักกินแหน่ ได้กินอ้อย ที่พ่อแม่พี่น้องสนับสนุนเข้ามาเนาะ แนวเฮาก็ไปซื้อแต่แนวดีๆ แนวอ้อยเอย กล้วยแหน่หยังแหน่เนาะ หญ้าแหน่ หญ้าก็เลือกแต่ต้นงามๆ หม่องงามๆ ตัวเฒ่าก็บ่ไปเอาแล้ว มันก็เลยสิแพงแหน่จักหน่อย เพราะว่ามัน คืออ้อยนี่เพิ่นขายเป็นล็อก ล็อกละ 2,000 พู้นล่ะ แต่มันก็คือว่าแหละมันง่ายงามเนาะ แต่ว่าเราไปเหมาเอาขี้หลายๆนั่นก็ มันแฮ่งแพงแฮ่งขี้ร้ายนำ เห็นบ่หญ้าเขาเจ้าตัดมาให้แจกมาให้น่ะโอ้ยบ่เป็นตากินพอน้อย เพิ่นให้ฟรีก็เลยไปเอามาเอามาคือว่าแหละหมูบ่ค่อยกินเนาะ มันแก่นำ มันเฒ่านำ ต้นมันก็แข็ง คือจั่งพ่อแม่พี่น้องรับรู้เลยหญ้า3-4 เดือนนี่กำลังตัดกินกำลังกินแซ่บกินนัว ถ้าว่า6-7 เดือนขึ้นไปนะมันก็แก่ มันก็บ่เป็นตากินเนาะช่วง4 เดือน4 เดือนกว่าๆนี่กำลังตัดกินเลยจ้ะกำลังงาม กำลังพอกิน ใกล้แล้วล่ะลำไยอีก2 เดือนกว่าๆก็ได้กินหญ้าเจ้าของแล้วล่ะเบิ่งแล้ว ช่วงนี้กำลังสูงกำลัง ใหญ่ เร่งปุ๋ย ก็ เว้าบ่สุดก็คือคำว่าขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่สนับสนุนเข้ามา ให้น้องได้มีอยู่มีกินกดติดตามกดไลก์กด Subscribe อิหยังให้น้อง มีฝากพี่ฝากน้องรู้จักพี่รู้จักน้องหม้องใดก็ฝากกันเข้ามานำช่องเด้อจ้าพอน้องได้มีจุดยืนพอน้องได้ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่พี่น้องนำแหน่ ลิโตนพ่อแม่พี่น้องคือกันล่ะจ้าจักสิเฮ็ดจั่งใด บ่ขอความอนุเคราะห์ก็บ่มีหม้องไปเงินเดือนช้างก็บ่ทันได้ ช้างก็ยังตกงานอยู่ เว้าบ่ออกบอกบ่ถูก ความปลาบปลื้มปิติยินดีดีใจที่ได้พบพ่อแม่พี่น้องนำช่องนี้ผู้ใหญ่ใจดี ที่สนับสนุนให้น้องได้มีอยู่มีกิน กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ทำมาจั่งใดก็ให้กุศล ซอยอยู่ซอยสู้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ประสบความ สำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานเด้อจ้ะ เงินทองไหลมาเทมาบ่อนบ่พอได้ก็ให้ได้บ่อนบ่พอพ้อก็ให้พ้อ ให้มีผู้สนับสนุนผู้ใดมีงานการก็ให้แฮ่งเจริญขึ้นคักๆอานิสงส์แห่งอันการช่วยเหลือเกื้อกูลหนุนสร้างให้มีอยู่มีกิน ให้ประสบความสำเร็จเด้อจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้หลั่งไหลเข้ามาปานน้ำปานท่า อย่าติดอย่าขัดจักแนวจักอย่างสาธุบารมี เจ้าที่เจ้าพรหมพระอินทร์ ที่อยู่บนฟ้าบนสวรรค์ก็ได้บันดลบันดาลให้ เพิ่นมีความสุขสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็ถ่ายแต่ลำไยมาให้เบิ่งเนาะ บ่ได้ทันไปเบิ่งลีซอ เพิ่นก็คือสิเข้าฉากช้างมันก็หลาย ไปแสดงนำเพิ่น ไปฝึกซ้อมนำเพิ่น โอ้ย ดี ได้เข้าฉากนำเพิ่นฉากหนึ่ง ลำไย กินแซ่บกินนัวอีหลี พ่อแม่พี่น้องเฮา เบิ่งเพิ่น เบิ่งภาพนิ่งๆ กินอาหารของลำไยเด้อจ้า มีอยู่มีกินก็ย้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ใจดีสุผู้สุคนนี่ล่ะจ้า อันมื้อนี้ก็คือสินำเสนอน้องส่ำนี้ล่ะเด้อจ้า กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า อันคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ สุผู้สุคน